กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องแสงแห่งปัญญาค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ และเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของความรักที่อาจจะมีความย้อนแย้งกับความรักโดยทั่วๆไป ที่คนส่วนใหญ่เขาเป็นกันนะคะ นั่นก็คือเรากำลังจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่ารักไร้เงื่อนไข หรือว่า unconditional love นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะมาพูดถึงรักไร้เงื่อนไข เราก็จะขอเกริ่นนำถึงความรักแบบทั่วๆไปกันก่อนนะคะ ค่ะ ความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นปัจจัยพื้นฐานต่อการดำรงชีวิตของทุกๆคนให้มีความสุข มันคือพลังงานอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่ามากนะคะ และสามารถขับเคลื่อนชีวิตให้ก้าวต่อไปสู่สิ่งที่ใหม่ๆที่ดีกว่าได้เสมอค่ะ แต่เราก็มักจะได้ยินคำคำหนึ่งอยู่บ่อยๆ ซึ่งคิดว่าทุกคนในที่นี้ค่ะ ก็คงจะคุ้นชินกันนะคะ กับคำว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ หรือคำว่าความรักเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพวกเราเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า เมื่อมีรักแล้วทำไมถึงมักจะต้องมีทุกข์ หรือว่าแล้วจะต้องทำยังไง จะต้องรักแบบไหนจึงจะไม่ต้องทุกข์ ค่ะ และเจ้าสองคำถามนี้นี่เองค่ะ ที่เป็นที่มาของคำว่ารักไร้เงื่อนไข ที่เราอยากจะมาอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจให้ทุกๆคนได้ฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ค่ะ คำว่ารักไร้เงื่อนไขก็คือการที่เราค่ะรักใครสักคนหนึ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจ รักโดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากเขา เรารักเขาในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรในแบบที่เราชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่เราก็สามารถที่จะรักได้ อย่างเช่นนะคะ โดยปกติอะค่ะ เราอาจจะชอบคนที่มีผิวขาวใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาเป็นคนผิวดำ แต่เราก็ยังรักได้ หรือว่าเราอะค่ะไม่ชอบคนที่สูบบุหรี่ แต่ว่าเขาเป็นคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำเลยอะค่ะ แต่เราก็ยังรักเขาได้ค่ะ และคำว่ารักไร้เงื่อนไขนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่เรารักและก็รับได้ในสิ่งที่เราไม่ชอบเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึง เมื่อเขาทำในสิ่งที่เราไม่ชอบอะค่ะ เราก็จะไม่ไปควบคุมนะคะ ไม่ไปควบคุมเขา ไม่บังคับเขา ให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการด้วยค่ะ มันคือการที่เรารักเขาในแบบที่เขาเป็นนะคะ รักเขาในแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่รักเขาในแบบที่เราอยากให้เขาเป็นนั่นเองค่ะ เป็นรูปแบบของความรักที่รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยที่เราไม่ได้ไปคาดหวังอะไรจากเขา ไม่ต้องให้เขามาตอบแทนอะไรกับเรา แค่เราได้รักเขาและเห็นเขามีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วย ถ้าเขามีความทุกข์ เราก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามที่เราจะให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ จึงไม่สามารถนำมาใช้กับคำว่ารักไร้เงื่อนไขได้นะคะ เพราะเป็นการให้ความรักออกไปด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา โดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขา ว่าเขาจะต้องมีสิ่งใดมาตอบแทนเรา ถึงแม้ว่าเขาจะทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจน้อยใจ เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรนั่นเองค่ะ และใครหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะบอกว่ามันยากมากนะที่จะทำได้ ถ้าจะให้รักใครสักคนแบบที่ไม่ต้องคาดหวังแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จะโลกสวยเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ ความรู้สึกแบบเนี้ย เราเองก็เข้าใจดีนะคะ ว่ามันก็อาจจะทำได้ยากค่ะ โดยเฉพาะการรักในกรณีที่เป็นความรักในรูปแบบที่เป็นคู่รักกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันจะทำได้ภายใน 3 วัน 7 วัน แต่มันอาจจะต้องผ่านกระบวนการบางอย่าง ที่เป็นการกระเทาะเปลือกความคิด ความเชื่อ และการยึดถือหลายๆอย่างในแบบเดิมๆ ที่มันเคยมีติดตัวเรามาตลอดชีวิตนะคะ เช่นความคิด ความเชื่อ และการยึดถือที่คนทั่วๆไปในโลกนี้บอกว่า ถ้าเรารักใครเราก็ต้องได้รับความรักตอบจากคนคนนั้น หรือว่าถ้าเธอรักฉันนะ เธอก็ต้องทำแต่สิ่งที่ฉันชอบสิ อะไรที่ฉันไม่ชอบ เธอก็ต้องเลิกทำ ซึ่งถ้าหากว่ายังมีการยึดติดกับความคิดแบบนี้อยู่ ก็จะยังเข้าสู่สภาวะรักไร้เงื่อนไขไม่ได้นั่นเองค่ะ ผู้ที่จะเข้าสู่ภาวะรักไร้เงื่อนไขได้นะคะ ผู้ที่จะเข้าสู่ภาวะรักไร้เงื่อนไขได้ จะต้องมีความเข้าใจ ทั้งเข้าใจในตัวเองและเข้าใจผู้อื่น จะต้องผ่านการขัดเกลาและการพัฒนาความคิดและจิตใจอย่างมาก ผ่านการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของสัจธรรมของชีวิตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองที่ทรงคุณค่ามากๆค่ะ แต่ก็มีบางกรณีนะคะ ที่เป็นรูปแบบของความรักไร้เงื่อนไข ที่เกิดขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องมีการขัดเกลา ไม่ต้องมีการกระเทาะเปลือกความเชื่อความคิดอะไรมากมายนะคะ ก็คือความรักในรูปแบบของพ่อแม่รักลูกนั่นเองค่ะ เป็นความรักที่เกิดจากความผูกพันทางสายเลือดอยู่แล้ว ซึ่ง พ่อแม่รักลูกนะคะ ก็จะรักได้ตั้งแต่รู้ว่ามีลูกอยู่ในครรภ์แล้ว เมื่อลูกเกิดมาไม่ว่าลูกจะหน้าตาเป็นยังไง ครบ 32 หรือไม่ หรือว่าพิการอย่างไร แต่พ่อแม่ก็ยังรักและเต็มใจที่จะเลี้ยงดูให้ดีที่สุด แต่ในบางครั้งอะค่ะ ความรักที่พ่อแม่มีต่อลูก ก็ไม่ได้มีเฉพาะรูปแบบรักไร้เงื่อนไขเสมอไปนะคะ บางกรณีพ่อแม่ก็ยังมีความรักต่อลูกแบบมีเงื่อนไขได้เหมือนกัน โดยที่พ่อแม่เองก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่น เมื่อพ่อแม่เลี้ยงลูก เมื่อลูกเติบโตมา พ่อแม่ก็มีความหวังดีนะคะ ก็คาดหวังว่าจะต้องให้ลูกเรียนในสาขานั้นนะ สาขานี้นะ จบมาแล้ว จะต้องทำงานแบบนี้นะ ต้องทำอาชีพนี้นะ ถึงจะได้เงินเดือนเยอะๆ มีหน้าตาในสังคม ทั้งๆที่บางทีค่ะ ลูกก็อาจจะไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ หรือว่าไม่ได้ถนัดในสาขาวิชา หรือว่าอาชีพที่พ่อแม่อยากให้เรียน อยากให้เป็น และถ้าลูกไม่เรียนในสาขาวิชาที่พ่อแม่อยากให้เรียน หรือว่าไม่ทำงานในอาชีพที่พ่อแม่อยากให้ทำ และพ่อแม่ก็อาจจะเกิดความกังวล เกิดความเครียด หรือว่าไม่พอใจที่ลูกไม่ทำตามในสิ่งที่ตัวเองแนะนำ ทั้งๆที่ พ่อแม่ก็หวังดี ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ยังมีเงื่อนไขค่ะ เพราะเมื่อมีบางอย่างที่ไม่ถูกใจ ก็จะทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองค่ะ สำหรับความรักในรูปแบบของผู้ที่เป็นคู่รักกัน โดยทั่วๆไปนะคะ ก็มักจะเป็นแบบมีเงื่อนไข ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาโดยทั่วๆไป ที่เวลาเรารักใครสักคนนะคะ เราก็ย่อมต้องการได้รับความรักความอบอุ่นใจจากใครคนนั้นถูกไหมคะ เพราะมันคือการเติมเต็ม มันคือความรู้สึกลึกๆที่อยู่ในหัวใจ และถ้าต่างฝ่ายต่างก็มีความเข้าใจกัน ให้เกียรติกันและมีความซื่อสัตย์ต่อกัน มันก็ย่อมเป็นความรักที่เพอร์เฟกต์ ถึงแม้ว่าจะมีเงื่อนไข แต่ก็ไม่ต้องทุกข์ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้แก่กันและกันค่ะ แต่ว่าการรักแบบมีเงื่อนไข ที่ทำให้เป็นทุกข์นะคะ ก็เพราะเงื่อนไขที่เรามีอยู่ในใจ ไม่ได้รับการตอบสนองนั่นเองค่ะ เช่น ตอนแรกๆก็อาจจะรักกันดี แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ถ้าหากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิด ไปรักคนอื่น ไปปันใจให้กับคนอื่น อีกฝ่ายก็จะเกิดความทุกข์ใช่ไหมคะ ก็จะเสียใจ แล้วก็มีปัญหากัน ก็เพราะว่ามันยังมีเงื่อนไขที่ว่าถ้าเรารักกันแล้วเราก็ควรจะรักเดียวใจเดียว ไม่ควรไปปันใจให้คนอื่น ก็จะเห็นได้ว่าตัวการที่ทำให้ทุกข์ก็คือเงื่อนไขหรือว่าความคาดหวังนี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกได้ว่าเรากำลังมีความทุกข์จากความรักนะคะ เราจึงควรกลับมาถามที่ใจตัวเราเอง ว่าเรากำลังทุกข์ ทุกข์เพราะเหตุผลอะไร ทุกข์เพราะใคร เพราะตัวเราเอง หรือว่าเพราะคนอื่น อย่างเช่น ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าเราเสียใจ เพราะคนรักของเราไปปันใจให้ผู้อื่น เราก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองก่อน ว่าที่เขาทำแบบนั้นเพราะอะไร เพราะตัวเราไม่ดีพอ เพราะเรามีข้อบกพร่องอะไรไหม เขาถึงได้รักเราน้อยลง หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่เพราะใจของเขาเปลี่ยนไปเอง ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นก็ต้องมีการปรับความเข้าใจและพูดคุยกันด้วยเหตุและผลที่ตรงไปตรงมาค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ เราก็ไม่ควรที่จะไปพยายามควบคุมหรือว่าบังคับเขา เพราะปัญหาบางอย่างนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาดูที่ใจของเราเองค่ะ การหมั่นฝึกฝนตัวเองด้วยการพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต จะช่วยให้เราอะค่ะมีความเข้าใจในตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น มันจะช่วยให้เราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็คิดบวกได้เสมอค่ะ และก็จะสามารถปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่เป็นผลดีกับตัวเราได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตดีแล้ว เราก็จะรักตัวเองได้มากขึ้นค่ะ และเมื่อเรารักตัวเองได้อย่างเต็มที่ เราก็สามารถที่จะรักและก็เข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นค่ะ และเมื่อเราเข้าใจผู้อื่นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้จักการรักผู้อื่นแบบไร้เงื่อนไขได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบางตัวอย่างบางแง่มุมของรูปแบบความรักที่เราเรียกกันว่ารักไร้เงื่อนไขนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรที่อยากจะมาแลกเปลี่ยน ความคิดแล้วก็มุมมองก็สามารถที่จะคอมเมนต์ พูดคุยกันมาได้นะคะ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ เผื่อว่าจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่เราจะได้นำมาเสนอในคลิปต่อๆไปค่ะ